เป็นหน้าที่ของเราครับเหมือนทุกครั้ง นะครับ เวลาเราจัดกีฬาในระดับท่านที่ท่านจะต้อง สนับสนุน ตามภาระหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบของเราแล้วเรามีศักยภาพที่สามารถจะทำได้ นะครับ เพราะได้คือพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะเขาต้องเข้ามาพักมานะครับ ที่จะ นำมาสนับสนุนการ ดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรม มีกิจกรรมกีฬามากมายนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่ง ก็ นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ายังไม่จบก็ ต่อวาระที่2ไม่มี มีไหมไม่มี ไป วาระที่3ถ้าเราเป็น sport city แต่ไม่มี การเคลื่อนไหว
นะครับเรื่องของ การประมวลผลและอีกอย่างหนึ่งก็ ไป งาน กองครับขอบอกว่าสงขลาเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่จัดกีฬามา สถานการณ์โควิดนะครับเรา ตระหนักนะครับไปทั้ง 500,000 บาทโดยที่ไม่มีกิจกรรมใดๆขึ้นเลยด้วยเกิดอุบัติเหตุทางโควิด -19
แล้วนะครับแพ็คของขึ้นรถหมดแล้วนะครับถ้วยรางวัลทุกอย่างเสื้อพิมพ์มาหมดแล้วนะครับ ก็หลายแสนเหมือนกันล้านวิวนี่มันมีความหมายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงต้องกลับมาที่นี่อีกนะครับ คือการจัดการแข่งขันของเราจะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือ3วัน นะครับ3วันเราจะทำอะไรกันบ้างครับตรวจไว้หลายครั้งแล้วแล้ววันนี้ไปเก็บรายละเอียดมานะครับก็ จะเริ่ม อันนี้ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในแต่ละรุ่นตอนนี้ก็มีผู้นำ ตารางคะแนนอยู่นะของแต่ละรุ่นพวกเพื่อนบ้านชาวมาเลเซียติดต่อผมมาเยอะมากอยากมาแข่งชิงแชมป์ประเทศไทย นะครับก็ตัดสินใจอยู่ให้กันอยู่ในลูปนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ไปดูเส้นทางมาแล้วเนี่ย ก็จะมี